โอ้ยลมแห้งค่ะค่ะพี่น้อง ออกมาเลี้ยงงัวค่ะช่วงนี้น้ำแล้วค่ะยังเกี่ยวเขายังอยู่เจ้าหนึ่งบ้านอีกเกี่ยวอยู่ค่ะ ยันไป ยำเขาเพิ่นเนาะค่ะ <laughs> มาได้พามาเลี้ยงงัวอยู่ ค่ะเจ้านั้นเพิ่นเกี่ยวแล้วก็ยังค่อยกินได้ปล่อยเลยเนาะค่ะน้องก็ต้องนับตามอีก ไปไปกลับไปลูกกลับไปแล้วไปแล้วแล้วไปไปไปกลับไปแล้ว สวัสดีค่ะพี่น้องผู้สุขคนเนาะค่ะ ค่ะป้าดาพาลงทงค่ะเดี๋ยวพวกหาปลาขอนคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง ลมแห้งแห้งค่ะพี่น้องค่ะ ท้องกว้าง ค่ะให้เบิ่งค่ะจะมีปลาอย่างให้เก็บค่ะพี่น้อง ลมหลายลมแห้งหลาย ท้องกว้างค่ะ ป่าแปลนเอิดเติดเลย หากินตามเคยค่ะพี่น้อง หากินหาอยาก อุ้ยลมแห้งค่ะ หาอยากหากิน อืมปลาค่ะ อยู่นี่อยู่นี่ อยู่ทวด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 อยู่นี่ครับพี่น้อง ปลาจ้า หาปลาขอนนะพี่น้อง นะ บ่อนอยู่ทางไหนเนี่ย อืม กลัว หาปลาขอนนี่ค่ะพี่น้องเอ้ย นี่หอดปลาหลดได้ค่ะพี่น้อง <laughs> ปลาโหลดค่ะ ปลาโหลดปลาโหลด นี่ นี่ปลาโหลดปลาโหลด อืม ก็ นี่ พอแล้วพอแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ อืม พอค่ะปลาคอ ปลาดุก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  เอ้า ค่ะ ดุกไปขึ้นโคก เออพี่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  ปลาดุก ปลาดุกค่ะ ปลาไหล หอดปลาไหลหน่อย เข็ง ปลากระดี ปลาเข็ง นี่ค่ะพี่น้อง งุ้มปลาขอนน้ำกัน ปลาเข็งอืม โอ้ ไม่ร้ายหรอกค่ะ มาพี่น้องปลาปลาปลา ปลาดุกปลาดุกค่ะมันจะโตพ่อกิน นี่ นี่ ค่ะ ปลาเข็งหน่อยจ้า ก็ได้ จับไปนี่ก็ไม่อยู่ นี่ ปลาข้อหน่อยค่ะ อืม อืมปลาเข็งปลาเข็ง ปลา ปลาเข็งอ่ะ โหละ ด้วย นี่ปลาขอน้อย นี่ ตัวน้อยแล้วก็จับยาก ค่ะ โอ้ ปลาอะไร ปลาอะไรเนาะ ปลาดุก ปลาคอ เนี่ย ไปใส่ล่ะ มาพี่แล้วบ่ นี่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  ปลาคอค่ะ แข็ง อืม ไปไหน ต่อไป อืม ปลาน้อย น้อย อืม เข็งปลาเข็งปลาเข็ง นี่ ปลาค่อน้อย แต่แต่แต่ เต้นออกนะ หายาก โอ้ โอ้ ค่ะ อุ้ย ปลาไหล อ่า ปลาค่อน้อย อ่ะ โอ้ยปลาไหลน้อยไหลเอ้ย เอ้ย อืม ปลาค่อน้อยค่ะ อืม ค่อน้อย พี่น้องหมากบัว หมากบัวเต็มคลองเลยค่ะ ยังได้สิได้กินบาทนี่ ไปหาไม้ไปตีเอาค่ะพี่น้อง <laughs> ลงทงจังได้กินทุกอย่างค่ะมี น้ำท่วมหัวเด้อค่ะลงไปนี่ เดี๋ยวขณะที่ลงไปเอาเนาะค่ะ อ่า หลายอยู่ค่ะพี่น้อง หัวปลาดุก ไปกินแรกค่ะ ปลาดุกก็มีแต่ตัวงาม อ่า หลายตัวอยู่เด้อค่ะพี่น้อง อ่ะ ไม่อยากค่ะเนาะ เต็มหัวความ <laughs> ปลาดาลงเบียร์บัว กลับแล้วค่ะพี่น้อง โอ้งัวกลับบ้านเหรอ ป้าดามากันเล็ง เล็งมากแล้วค่ะ ทางสิเมียบ้าน โอ้นค่ะงัวไปแล้ว โอ้ยลมแห้งค่ะค่ะพี่น้องยืนกับสิบอยู่ นี่ก็ฝากเพียงแค่นี้กลับแล้วค่ะพี่น้อง มาเลี้ยงงัวเนาะค่ะ หาได้อยู่เนาะอย่างคือเก่าเลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้า เลี้ยงงัวหาอะไรอย่างมากินแล้วค่ะเนาะ สวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ